กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักคนนะคะ และเด็กที่น่ารักคนนะคะ วันนี้คุณไนท์จะมาเล่า 10 อันดับ top 10 ที่สามารถ ที่ เพื่อนๆที่เข้าจะไปสอบที่ มหาวิทยาลัยได้ทั้ง ทั่ว around the world เลย คุณนายว่า around the world เลย 1 มหาวิทยาลัยนานาชาติ ก่อนนะคะ มหาวิทยาลัยนานาชาติที่ประเทศลอนดอนเนี่ย ที่สนใจมากที่สุดนะคะ คุณนายขอ บอกหนังสือนะคะ หนังสือเล่มนี้คุณนายอ่านแล้ว เป็นหนังสือเกี่ยวกับ อันนี้คุณนายอ่านแล้วนะคะ อ่านแล้วจริงๆ แต่ยังจับใจความสำคัญไม่ได้ ซื้อมา 99 บาท C1 Book Center นะคะ หนังสือเล่มนี้คือคู่มือพิชิตฝันสู่มหาวิทยาลัยระดับโลก นะคะ หนังสือเล่มนี้ มันมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ถ้าใครอ่านจบแสดงเก่ง นะคะ หนังสือเล่มนี้คือ ให้ ความรู้แก่ตัวเอง เรากินข้าวเราอิ่ม เราอ่านหนังสือเราได้อาหารสมอง อาหารสมองก็คือหนังสือ กินข้าวก็คือความ อิ่มควรให้อิ่มแป้เลยเนี่ยก็คือ อิ่ม ก็เหมือนหนังสืออ่ะหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยก็คืออาหารสมอง อาหารสมองคือหนังสือ แล้วอ่านหนังสือปุ๊บเปิดมาปั๊บ อ่ะ School Management School Management เนี่ยแปลว่า โรงเรียนเป็นฐาน นะคะ School Management นึกถึงซา สปท นวัตกรรมทางด้านการศึกษา นะคะ PDCA นะคะ และ นวัตกรรมทางการ อันนี้หนูเกิดนิดนึง นวัตกรรมทางด้านการศึกษาภาคปฐมวัย 2. โรงเรียน 3. โรงเรียนเอกชน 4. โรงเรียนรัฐบาล 5. โรงเรียนที่อยู่กศน.ก็คือโรงหนึ่งกศน.เนี่ย เป็นโรงเรียน แบบว่า เด็กที่ขาดเรียนแบบ ติด F เนี่ยเราเรียนก่อน ครูไนท์เนี่ยเรียนจบปริญญาโทใช่ไหม สมมติ เกิดนิดนึงครูไนท์เรียนจบคณะศึกษาศาสตร์บริหารการศึกษาครูไนท์ก็จะไปสอนกศนเนี่ยได้ เพราะว่ากศนเนี่ยเขารับได้ทั้งหมด คือเช่นเรียนไม่ทันติดรอติดอติด F เรียนกศนเพราะว่าครูไนท์สอนกศนให้กับเด็กเล็กๆข้างบ้านฟรีกศนเนี่ยเรียนฟรีก็เรียนตามข้าง ครูไนท์เคยสอนเด็กอยู่3คน เด็กเล็กๆอ่ะ เขาเรียนฟรีเพราะมันเป็นเด็กข้างบ้าน ก็เรียน แต่งประโยคครูไนท์นั่นแหละ มีตองมีเจ้าตอง การ์ตูนแล้วก็อิง3คน เขาเรียนจบถึงบางสบบโรงเรียนบางบัวโรงเรียนข้างวัดโรงเรียนวัด ครูไนท์ก็สอนไปเรื่อยๆอ่ะ คือ ความฝันของเด็กไม่เหมือนกัน บางคนอยากเป็นครูบางคนอยากเป็นหมอ สิ่งสำคัญที่สุดของการเรียนเล่าเรียนการศึกษา ไม่เหมือนกัน ความคิดของเราก็ไม่เหมือนกัน ความคิดแตกต่างคือ knowledge knowledge ว่าความรู้ education knowledge education แปลว่าการศึกษา รวมทั้งหมดความรู้และการศึกษา สิ่งสำคัญเลยนะคะ Top 10 20 เลยนะคะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ข้อหนึ่งเลยนะ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาวิทยาลัย ศรีปทุมที่คุณเรียนห้านะ มหาวิทยาลัยหอการค้า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัย ที่เวียดนามก็มีมหาวิทยาลัยนา โรงเรียนสติลเฟนแต่หอวังเนี่ย มันปิดไปแล้วครูนะยังไม่ทราบว่าปิดหรือไม่ปิด มันปิดไปเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีแดนเดลมิดมันติดกับแดนเดลมิด เขาเลยปิดไปแล้ว ที่ทราบก็คือมันมีเซนต์จอห์น แล้วก็หอวังเมื่อก่อนมันตีกันบ่อยเลยสู้กับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและตอนนั้นเป็นโรงเรียน ดังๆทั้งนั้นนะคะ โรงเรียนกับ มหาวิทยาลัยไม่แตกต่างกันกับที่คุณเรียนมานะคะ สิ่งที่สำคัญที่จะมาบอกเนี่ย ที่จะมาบอกในณที่นี้คือ การเรียนรู้การศึกษา มันเหมือน บันได 13 ขั้น บันได 13 ขั้น ขั้นที่ 1 ก้าวไปอีกเลเวลหนึ่ง ก็เหมือนเราเขียนกอไก่ถึงฮอนคู่อ่ะ ถ้ากอไก่ก็มันไปเรื่อยๆอ่ะ สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือ การเรียนรู้เข้าสู่ถึงอนาคต ใช้ present sim present con ถึง in the future แล้วถ้าเกิดเข้าสู่มหาลัยในลอสแอนเจลิส ลอสแอนเจลิสนะ อเมริกัน ก็คือ GEOS มันมี GEOS แล้วก็ Canadian College มหาลัยทั่วโลกเนี่ย มันจะจัดเป็นหมวดหมู่ Home of English คุณได้เรียนมาแล้วอยู่ตรงซอยอารี คุณนะ แล้วก็ ECC แล้วก็โรงเรียนเสริมอาชีพพิมพ์ดีดคุณได้เรียนมาแล้ว สิ่งที่เด็กๆอยากเรียนก็คือมหาลัยไหนก็ได้มันมีโควต้าในการสอน ตอนแรก อ่ะ ถ้าติด F ขึ้นมาเรียนซ้ำชั้นหมดเลย เรียนซ้ำชั้นหมดเลย อันนี้คุณไอพูดจริงๆ ไม่ได้ตอแหล เรียนซ้ำชั้นหมดเลย อันนี้พูดจริง ต้องเรียนให้ได้ 1 2.00 ก็ยังดี 2.35 ก็ยังดี 3 บางคนเลข 1 บางคนเลข 0 บางคนเลข 3 ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 5.00 และมีโควต้า คุณไอได้โควต้าขิมมา ก็เอาขิมไปเทียบ น้องชายคนนี้ได้ทางช้างเผือกเทควันโด เหมือนน้องบิวนะ เอาพวกกีฬาเนี่ย มันก็เทียบได้ มหาวิทยาลัยของนอร์ทกรุงเทพคือ วิทยาศาสตร์ การท่องเที่ยวและกีฬามันก็ใช้ได้นะคะ และถ้าใครอยากศึกษามหาวิทยาลัยไหน ก็ไปหากันได้ที่ www.spu.to.th ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ